สวัสดีครับฟิตออโต้ยินดีให้บริการครับ วันนี้คุณลูกค้าอยากให้เราดูแลด้านไหนดีครับ
ผมอยากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะครับ ขอแบบที่ดีๆเลยนะครับ เอ้า พี่พีท
น้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเอาเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมเลยครับพี่
พี่ว่าเหมือนเดิมเนี่ย ตัวไหนครับ
ถ้าเป็นกระบะ common rail ต้อง DYNAMIC COMMONRAIL SYNTHETIC ขนาดนักแข่งอย่างผมยังเลือกใช้ เพราะ DYNAMIC COMMONRAIL SYNTHETIC เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% ปกป้องเครื่องยนต์และลดการสึกหรอทุกสภาวะ
การใช้งาน
ช่วยเพิ่มอัตราเร่งได้ดีขึ้นเต็มกำลัง และช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ดีเยี่ยม เพราะระยะเปลี่ยนถ่ายยาวนานสูงสุดถึง 15,000 กิโลเมตร
โห งั้นผมเอา DYNAMIC COMMONRAIL SYNTHETIC นี่แหละครับ
DYNAMIC COMMONRAIL SYNTHETIC น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% สูตรพรีเมียม ที่สุดของนวัตกรรมแห่งการปกป้องเครื่องยนต์ที่นักแข่งเลือกใช้ เปลี่ยนมาใช้ DYNAMIC COMMONRAIL SYNTHETIC กันนะครับ